เปิดบ้านพร้อมอยู่คัดสรรคุ้มค่ามืออาชีพมาแล้วค่ะ วันนี้ธนาคารไทยพาณิชย์ ครบครันคุ้มค่าทุกทำเล เขามีบ้านสวยมือสองพร้อมเข้าอยู่ที่อยากให้คุณได้เห็น เป็นบ้านมือสองในโครงการแบรนด์ดังค่ะคาซ่าวิลล์ราชพฤกษ์แจ้งวัฒนะทำเลที่ตั้งของโครงการนี้อยู่ติดถนนใหญ่ราชพฤกษ์แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับแยกถนนชัยพฤกษ์ด้วย ซึ่งเป็นเส้นทางที่สามารถต่อตรงเข้าไปจนถึงแจ้งวัฒนะได้เลยทีเดียว สิ่งอำนวยความสะดวกในบริเวณนี้มีเยอะค่ะ Community Mall อย่างน้อย 2 แห่งก็คือ Pure Place แล้วก็ The Crystal หรืออยากไปห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ Central Westgate ก็อยู่ไม่ไกล โรงเรียนชั้นนำสำหรับบุตรหลานของคุณใกล้ๆเลยค่ะ สารศาสตร์ราชพฤกษ์ยามเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะคะ โรงพยาบาลระดับมาตรฐานที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็คือเกษมราษฎร์รัตนาธิเบศร์ค่ะ ทำเลดีเดินทางง่าย สิ่งอำนวยความสะดวกครบ โอเคแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูบ้านกันค่ะ คาซ่าวิลล์ราชพฤกษ์แจ้งวัฒนะแบรนด์นี้เป็นของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังค่ะ Quality House เพราะฉะนั้นมาตรฐานเรื่องการบริหารจัดการการรักษาความปลอดภัยเชื่อใจได้ Facility ของโครงการก็มีครบถ้วนอย่างที่โครงการชั้นนำควรจะมี ไม่ว่าจะเป็น Clubhouse สระว่ายน้ำที่แยกสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่ มี fitness room มี playroom แล้วก็ยังมีพื้นที่สวนสาธารณะ ให้เราได้พักผ่อนหย่อนใจแบบ outdoor ได้อีกด้วย และที่อยู่ด้านหลังก็คือบ้านสวยมือสองของเราในวันนี้ค่ะ ขนาดที่ดิน 66.3 ตารางวา นั่นหมายความว่าจะมีพื้นที่บริเวณโดยรอบบ้าน ให้เราสามารถจัดสวนปลูกต้นไม้เพิ่มเติมได้อีกด้วย ฟังก์ชันใช้สอยภายในบ้านหลังนี้หลักๆนะคะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ที่จอดรถในโรงรถจอดได้ 2 คันแบบสบายๆ เข้าไปดูในบ้านค่ะ ว้าวโหบ้านสวยค่ะ สีสันสดใสเลยทีเดียว และมองด้วยสายตาประตูหน้าต่างทุกบาน เขามีมุ้งลวดเอาไว้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อย แต่ที่ชอบจริงก็คือหน้าต่างตรงนี้ค่ะ บานใหญ่เป็นพิเศษเลยทำให้บรรยากาศภายในบ้านของเราเนี่ยมีความปลอดโปร่งมากขึ้น และโซนนี้ก็เป็นพื้นที่โซน living หรือว่ารับแขกด้วย ตรงนี้จะเป็นมุมที่น่านั่งมากที่สุดเลยทีเดียว แล้วถัดมาด้านนี้นี่ค่ะ เป็นบริเวณสำหรับโต๊ะอาหาร 4-6 ที่นั่งวางได้สบาย แล้วก็ด้านนี้มีประตู เปิดออกไปที่เฉลียงด้านข้าง แล้วก็สวนของบ้านเราได้ด้วย ยังไม่หมดค่ะ นี่ pantry ชุดนี้ เตรียมไว้ให้เสร็จเรียบร้อย สภาพใหม่พร้อมใช้งาน ทั้งตู้เคาน์เตอร์ built-in ตรงนี้ แล้วก็ตู้แขวนข้างบน ถัดมาค่ะ ห้องครัวอยู่ด้านนี้เป็นห้องครัวแบบปิดนะคะ มีประตูเตรียมไว้ให้ และด้านในก็มีเคาน์เตอร์ปูน แล้วก็ส่วนของซิงค์ล้างจานนะคะ ด้านนี้ แล้วด้านนี้ก็อาจจะวางเตาแก๊สหรือว่าเตาไฟฟ้าก็ได้ เพราะว่ามีพัดลมดูดอากาศเตรียมไว้ให้เรียบร้อย โอ้โห ห้องน้ำชั้นล่างค่ะ สีสันสวยงาม แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้เต็มประสิทธิภาพด้วย เพราะว่ามีทั้งส่วนแห้ง แล้วก็ส่วนเปียกอาบน้ำกั้นกระจก temper เอาไว้ให้เรียบร้อย ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายค่ะ ชานพักบันไดกว้างค่ะ เดินได้สบาย ไม่ต้องกลัวสะดุดหกล้ม ข้างบนนะคะ 3 ห้องนอนกับอีก 2 ห้องน้ำ โห master bedroom ค่ะ ปลอดโปร่งมากๆ หน้าต่างนี่เป็นบานใหญ่พิเศษทั้งบานสไลด์แล้วก็บาน fix ผสมผสานกันนะคะ แล้วด้านนี้ก็มีประตูเปิดออกไปที่ระเบียงให้ออกไปเปลี่ยนบรรยากาศได้ ด้านนี้ชอบมาก ดูค่ะ นี่ walk-in closet เตรียมเอาไว้ให้เรียบร้อย มีบานสไลด์กั้น แล้วข้างในก็มีตู้เสื้อผ้าที่คุณสามารถใช้งานได้ทันทีเลย โอ้โห นี่เป็นพื้นที่ที่ต่อเนื่องกับห้องน้ำส่วนตัวเลยนะคะ เข้ามาปุ๊บ นี่อ่างล้างหน้า สุขภัณฑ์ น่าอยู่ แล้วก็น่าใช้จริงๆ ตู้อาบน้ำมีเสร็จเรียบร้อย เห็นไหมคะ เป็นตู้สำเร็จรูปเลย ป้องกันน้ำรั่วน้ำซึมได้ดีมากๆ ว้าว โอ้โห ห้องนอนทุกห้องนอนของบ้านหลังนี้เนี่ยให้ความปลอดโปร่งที่ใกล้เคียงกันจริงๆค่ะ เพราะว่าเขาเน้นที่ช่องเปิดไม่ว่าจะเป็นบาน fix แบบนี้รับแสงอย่างเดียวนะคะ หรือว่าเป็นกระจกบานสไลด์แบบนี้ได้ทั้งแสงแล้วก็ลมธรรมชาติ มุ้งลวดเตรียมไว้ให้เรียบร้อย บรรยากาศดีทุกห้อง น่าอยู่ทุกห้องเลย เห็นไหมคะ บ้านสวยพร้อมเข้าอยู่ สภาพโครงการคาซ่าวิลล์ราชพฤกษ์แจ้งวัฒนะ ร่มรื่นสวยงามในราคาที่คุ้มค่าน่าสนใจจริงๆ นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ธนาคารไทยพาณิชย์เขาอยากให้คุณได้เห็น และซื้อบ้านที่นี่ได้ทั้งบ้านได้ทั้งสินเชื่อ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยอยู่แล้วรวยค่ะ ได้ทั้งสิทธิพิเศษในการดูฮวงจุ้ยบ้านกับหมอช้างทศพรศรีตุลานะคะ ได้สิทธิ์รับสร้อยคอทองคำพร้อมเทพเจ้าโชคลาภไฉซิงเอียะ จดหมายเลขนี้ไว้เลยค่ะ 027776872 ไม่ว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดมาดูบ้านจริง หรือว่าจะต่อรองราคาโทรได้เลย รวมทั้งถ้าอยากจะเห็นข้อมูลบ้านมือสองหลังอื่นๆของธนาคารแล้วก็ ง่ายนิดเดียวคลิกไปที่ www.buyatsiam.com แต่ถ้าอยากจะดูวิดีโอภาพคมชัดสวยๆ เหมือนได้ไปเห็นด้วยตาของคุณเองแบบนี้ ก็ต้องเปิดบ้านพร้อมอยู่ค่ะ คัดสรรคุ้มค่ามืออาชีพ www.youtube.com/tvhomebuyer ดูได้ทุกที่ทุกเวลาที่คุณต้องการ Subscribe ไว้เลยนะคะ มีวิดีโอใหม่ๆมาปุ๊บ คุณได้รู้เป็นคนแรกแน่นอน ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ